เฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดนม บ่ต้องมาจ่มว่านมข้อยบ่มี เนินนมอาจสิบ่มีแต่เนินอลังการ
วันนี้ขอมาพูดเรื่องประเด็นร้อนๆเลยนะครับในโลกออนไลน์ครับของไทยและลาวเลยล่ะดังมากๆเพลงนี้นะฮะแต่ว่ากระทรวงทางด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมนะครับได้ออกมาตักเตือนนะฮะได้ออกมาเป็นจดหมายนะฮะ
ด่วน แจ้งการจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว
ในอดีตประมาณ10 ปีที่แล้วครับผมเกือบโดนนายตำรวจทั้งสน.มาจับที่บ้านผมเลยนะ คือ สบายดี สวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับเป็นกระแสของโลกออนไลน์ที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเพลงนี้เนี่ยมีคนเอาไป cover นะฮะไป reaction เนี่ยเยอะมากๆเลยนะเจ้าของเพลงอันนี้ก็ร่วมประมาณสักจะ7ล้านแล้วนะเพียงไม่กี่วันเองอะ7ล้านวิวแล้วส่วนคนที่ไป cover นะฮะก็คนดูเป็นแสนเลยก็เพราะว่ามันมีคำบางคำบางประโยคครับที่มันโผล่ขึ้นมานะฮะเอาจริงๆผมก็ได้ฟังแล้วนะฮะช่วงแรกๆเลย เป็นเพลงที่ม่วนนะเป็นเพลงที่เพราะเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยแบบ ทุกอย่างดีหมดเลย เนื้อร้องทำนองคนร้องมิวสิกวิดีโอทำง่ายๆโดยใช้เพียงแค่โทรศัพท์อันเดียวอะแล้วก็ดูธรรมชาติอย่างนี้ละกันแต่มันติดอยู่คำแค่คำเดียวเองอะฮะ
เฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดนม บ่ต้องมาจ่มว่านมข้อยบ่มี เนินนมอาจสิบ่มีแต่เนินอลังการ
แล้วก็ช่วงแรกมีปฏิกิริยาโผล่ขึ้นมานะครับคนที่จะ reaction หรือคนที่จะได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ออกมานะฮะก็ออกมาประมาณว่าทำได้ด้วยเหรอแต่งอย่างนี้ได้ด้วยเหรอฟังไม่ผิดใช่ไหมใช้คำนี้ใช่ไหมบางคนก็บอกว่าโอ้โหสุดยอดเจ๋งไปเลยเนี่ยแหละยุคสมัยใหม่ต้องเป็นอย่างนั้นเสียงแตกนะฮะตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยมองคิดเห็นในมุมต่างกันยังไง ครั้งแรกเนี่ยผมเอาตรงๆแบบจริงเหรอ ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอร้องอย่างนี้ได้ด้วยเหรอแต่แล้วเราก็ฟังไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันชินฮะแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันธรรมดาเนี่ยแหละฮะความอันตรายของมันคือมันชินแล้วเป็นเรื่องธรรมดา เลยกลายเป็นว่า คนก็เอาไป cover เอาไปแต่งต่อเอาไปเลียนแบบต่อเอาไปตอบต่อเลยกลายเป็นว่าอีกไม่กี่วันมีเพลงใหม่เข้ามาครับเพลงแรกมันคือเพลง เฮ็ดนาเด้อ บ่ได้เฮ็ดนมมันก็บอกประมาณอะไรบางอย่างว่าฉันทำมาหากินนะไม่จำเป็นจะต้องมาไม่ต้องมาบูลลี่ฉันนะถึงฉันจะอกแบนถึงฉันอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะศัพท์ประเภทนี้มันก็โอเคนะยุคสมัยใหม่มันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่เผอิญว่ามันมีคำอะไรบางอย่างที่โผล่เข้ามานั่นกันเนินจุดจุดจุดอลังการซึ่งแบบแต่ดีอย่างตรงที่ว่าน้องเขาร้องแบบธรรมชาตินะฮะโดยที่เขาไม่สอบไปด้านลามกนะแต่แล้วมันก็เกิดกลายคำว่าธรรมดาเกิดขึ้นคำว่าธรรมดาเกิดขึ้นมันคือแบบชินหูแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่าทำอย่างนี้ก็ได้เหรอฉันทำบ้าง ไอ้นี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวคือฉันทำบ้างพอเมื่อไหร่มันเกินขอบเขตขึ้นไปนะอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมละกันนั่นก็คือเพลงต่อมาเป็นเพลงตอบของผู้ชายครับคือเพลงเฮ็ดนมสาบ่ต้องเฮ็ดนาอันนี้หนักกว่าอีกครับ มันเพียงเนื้อความแล้วเนี่ยเนื้อความก็ผิดแล้วล่ะที่บอกว่าคุณอย่าทำมาหากินมาอยู่กับ ผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายเลี้ยงเอง แล้วคำศัพท์ที่มันออกมามันไม่ใช่เพียงแค่เนินจุดจุดจุดอลังการมันมีทั้งมาทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งอะไร โหคำโผล่มาเต็มไปหมดเลยซึ่งเรามีความรู้สึกว่าอันนี้เยอะละเกินไปละทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อวานนี้ก็เลยมีจดหมายออกมาครับว่าเจ้าของเพลงได้ออกมาโดนตักเตือนนะฮะแล้วก็ขอโทษบอกกล่าวออกมานะฮะ นั่นก็คือว่าเขาก็ได้พูดออกมานะครับว่าข้าพเจ้าจึงขอยอมรับผิดชอบต่อการกระทำผิดอันดังนี้ย่อมความรู้เท่าบ่ถึงการและขอลบบทเพลงดังกล่าวออกจากทางสื่อสังคมออนไลน์ของข้าพเจ้าทั้งหมด ขอให้องค์กรการจัดตั้งพรรครัฐและประชาชนทุกคนในทั้งทั่วสังคมให้อภัยแก่ข้าพเจ้ามาณโอกาสนี้ด้วยข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าถ้าหากการกระทำผิดอีกครั้งขอให้องค์กรจัดตั้งพรรครัฐดำเนินคดีตามระเบียบและกฎหมาย ที่ได้กำหนดไว้ นี่เขาออกมายอมรับผิดนะฮะเพราะว่าทางภาครัฐเองเนี่ยก็คงจะมีการอบรมตักเตือนนะฮะยังไม่ได้มีการบทลงโทษผมว่าในสิ่งอันนี้มันคือการป้องปรามนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการป้องปรามเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้นะฮะก็เพราะว่าณสมัยนี้ณปัจจุบันนี้มันเป็นโลกออนไลน์ครับทุกคนเนี่ยง่ายมากเลยนะฮะอยากที่จะทำ YouTube โผล่ขึ้นมาคุณมีโทรศัพท์อันเดียวเองแล้วคุณจะพูดอะไรคุณจะร้องเพลงอะไรออกไปก็ได้เนี่ยมันส่งผลกับคนหมู่มากนะฮะนั่นคือสื่อมวลชนนั่นเองนะอย่างที่เราบอกไปว่าถ้าเราสื่ออะไรบางอย่างให้มวลชนรับรู้แล้วเกิดปฏิกิริยาต่อสังคมเนี่ยอันนั้นแหละมันจะทำให้ระบบของสังคมเนี่ยวุ่นวายและยุ่งเหยิงนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีการหยุดนะฮะมันก็กลายเป็นว่าทำอย่างนี้ได้ด้วยหรออย่างนี้ฉันทำบ้าง เพียงแค่ไม่กี่วันเองอ่ะจากคำหนึ่งคำกลายเป็นในหนึ่งเพลงมีประมาณ 6-7 คำที่มันเป็นคำหยาบคาย นะฮะแล้วถ้าเกิดไม่มีใครป้องปรามผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วัน เนื้อเพลงแต่ละเพลงของคนแต่ละคนเนี่ยก็คงจะต้องทำมาอีกเต็มไปหมดเลยเพราะว่าทำแล้วดังทำแล้วได้ยอดวิว ก่อนหน้านี้เหมือนกันครับที่เมืองไทยคุณจำได้ไหมครับนั่นคือจ๊ะคันหูนั่นเองนะฮะนั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็หลีกเลี่ยงคำนะโดยที่ไม่ใช้คำที่มันตรงๆแต่สิ่งที่เขาโดนก็เพราะว่า คำว่าคันหูอ่ะแต่เวลาท่าเต้นมันไม่ใช่คันที่หูไงมันไปคันอีกส่วนหนึ่งนะฮะอันนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โห ดังมากๆ ตอนนั้นนะผมจำได้ว่ายังไม่มีโลกออนไลน์ในการที่จะ recover ในการที่จะเป็น reaction นะ แต่คนเอามาพูดกัน คนเอามาล้อกัน คนเอามาบูลลี่กันนะ จนกระทำให้ณตอนนั้นก็โดนตักเตือนกันไปเหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นคุณจ๊ะก็ทำงานเพลงแบบคุณภาพนะฮะ กลับมาคุณภาพโดยไม่มีการส่อแววอย่างนั้นอีกเลยนะฮะ จนกระทั่งปัจจุบันเธอก็โด่งดังมากมายนะฮะ นี่คือผมกำลังจะบอกว่าคุณค่าของเพลงคุณค่าของคนนะฮะณตรงนี้มันอยู่ตรงที่คุณภาพของงานมากกว่าเนาะ ถ้าเกิดว่าเราทุกคนตอนนี้กำลังทำช่อง YouTube ทำช่องอะไรบางอย่างอยู่นะกำลังสื่อบางอย่างกับสังคมอยู่นะผมก็อยากให้เราต้องพิจารณาดูเหมือนกันนะฮะว่าสิ่งที่เราทำออกไปแล้วลงออกไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อสังคมหรือเปล่า เอาเข้าจริงๆ ผมอยากจะเล่าเลยว่าผมก็เคยโดนอย่างนี้เหมือนกันนะในอดีตประมาณ10 ปีที่แล้วครับผมเกือบโดนนายตำรวจทั้งสน.มาจับที่บ้านผมเลยนะ คือผมทำบริษัทโฆษณาครับเป็นนักโฆษณานะครับแล้วผมก็โฆษณาให้กับปูนยี่ห้อหนึ่งปูนลูกดิ่งณตอนนั้นมีแคมเปญไม่แตกแยกไม่แตกร้าวละแล้วเราเลยทำแคมเปญหนังโฆษณาขึ้นมาตัวหนึ่งนั่นก็คือไม่อยากให้ช่างกลเนี่ยตีกัน
เอาเฮ้ย พ่อน่ะพ่อมึงเหรอ อ่ะ แล้วทำไมอ่ะ พ่นแล้วมันหนักกว่าพ่อมึงเหรอ รู้ว่าพ่อกูเป็นใครฮะ อ้าว แล้วมึงรู้เปล่ากูเนี่ยลูกใคร ไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งสวยมาอ้าวมาวันนี้
ไม่แตกแยก ไม่แตกร้าว แปลกแต่จริงทุกนักเรียนช่างต่างนับถือพระวิษณุกรรมเป็นพ่อ
มองละอ้าวเฮ้ยไม่จบใช่ป่ะฮะมึงมองทำไมวะ
สอนไม่จำไม่แตกแยกไม่แตกร้าวปูนลูกดิ่งสนับสนุนสังคมให้มีความปรองดองกัน
เราก็เลยทำให้คำว่าไม่แตกแยกไม่แตกร้าวเนี่ยเปรียบเสมือนปูนนั่นแหละนะคือว่าเวลาคุณฉาบไปแล้วเนี่ยมันปูนมันจะไม่แตกแยกไม่แตกร้าวนะ เพราะว่าน้องๆช่างกลที่ชอบตีกันจริงๆแล้วอยู่สถาบันคล้ายๆกันจบออกมาก็เป็นนายช่างเหมือนกันนะฮะเราก็เลยทำรณรงค์นั้นขึ้นมาผมก็เลยทำแคมเปญเป็นลักษณะของเอาคนประมาณสัก100 กว่าคนนะฮะใส่เสื้อคำว่าไม่แตกแยกไม่แตกร้าวนะฮะแล้วก็เดินเข้าไปที่สยามเดินเข้าไปที่ประตูน้ำเดินเข้าไปที่สีลมเดินเข้าไปในทุกๆที่นะฮะแล้วก็คนก็งงว่ามาทำอะไรกันใส่ชุดดำเขียนคำว่าไม่แตกแยกไม่แตกร้าวแล้วมากอดกันให้ทุกคนมากอดกันกอดกันแต่กลับกลายเป็นว่าทางกทมทางตำรวจนะฮะเขาก็เข้าใจว่าณช่วงนั้นนะเป็นช่วงของการประท้วงกัน นะฮะก็เลย เลยตำรวจก็มากันเต็มเลยครับพอเจรจากันตอนเย็นก็จบกันไปกลับกลายเป็นว่าณตอนเย็นวันนั้นครับมีนายตำรวจคนหนึ่งโทรมาหานะฮะเขาบอกว่า ผมพันตำรวจโทจากสน.นี้จุดๆผมก็บอกอย่ามาอำกันเลย ผมก็คิดว่าเป็นเพื่อนผมนะอย่ามาอำกันเลยแกมึง เสียงแปลกๆไม่ใช่แล้วล่ะผมก็วางสายไป สักพักอีก5นาทีเขาโทรมาหาที่แฟนผมอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็มาพูดบอกว่าถ้าคุณไม่คุย อีกประมาณ2ชั่วโมงเราจะเอาตำรวจไปคุมตัวคุณเราก็แบบ คืออะไร คืออะไรเราก็เริ่มงงแล้วเฮ้ยของจริงรู้บ้านด้วยรู้เบอร์โทรศัพท์อีกคนนึงด้วยเราก็เลยโทรกลับไปหาเขาครับแล้วเขาก็บอกว่าผมชื่อนี้ชื่อนี้ยศตำแหน่งนี้นะครับเขาบอกว่าหัวหน้าทางผู้ใหญ่เนี่ยให้มาถามว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นใคร กลุ่มคนกลุ่มนี้มาทำอะไร เราก็บอกไปนะครับว่าเราทำแคมเปญโฆษณาครับอยากให้คนรักกันอย่าแตกแยกไม่แตกร้าวนะฮะ คุณนายตำรวจท่านนั้นบอกว่าผมก็ว่าแล้วว่าคุณน่ะจะต้องเป็นพวกโฆษณาแน่นอนผมก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใหญ่เพราะว่าผู้ใหญ่ได้ถามมาว่าเขามาทำอะไรแล้วก็หน่วยงานที่สืบข่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีกลุ่มคนกลุ่มนี้โผล่ขึ้นมาด้วย เขาก็เลยแบบตกใจว่าเป็นผู้ก่อการร้ายหรือมาทำอะไรหรือเปล่านะฮะ และนั่นก็คือประสบการณ์เลยประสบการณ์ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ว่ะมันเยอะเกินไปหรือเปล่านะและนายตำรวจคนนั้นก็บอกว่าไอเดียดีเหมือนกันนะ <laughs> เราก็แบบ โล่งอกรอดมาได้นะดีกว่าที่เขาพูดคำว่าอย่าทำอีกนะเขาบอกว่าไอเดียดีเหมือนกันนะ เราก็แบบชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะฮะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรแล้วหลังจากนั้นนะฮะทางสื่อข่าวในทีวีในหนังสือพิมพ์นี้ลงเต็มไปหมดเลยว่าแคมเปญนี้มันคือโฆษณานั่นเองไม่ใช่ม็อบ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทีมข่าวของเราไปเจอน้องๆทำกิจกรรมด้วยกันก่อนนะคะแล้วก็ใส่เสื้อที่มีข้อความว่าไม่แตกแยกไม่แตกร้าวบางจุดก็มีป้ายอย่างเงี้ยตั้งอยู่ด้วยนะคะ เราก็ตามไปเจอจนได้นะคะว่าผู้จัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คือผลิตภัณฑ์กลุ่มปูนฉาบตราลูกดิ่งค่ะซึ่งคุณสมบัติของปูนนะคะก็เข้ากับสโลแกนที่ว่าไม่แตกแยกไม่แตกร้าวนะคะและเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ได้เอาแนวคิดสโลแกนนี้แหละค่ะมาปรับให้สอดคล้องเพื่อสะท้อนว่าสังคมไทยในปัจจุบันยังอยากสังคมไทยเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็อยากให้ทุกคนหันมารักแล้วก็ปรองดองกันอย่างที่ทราบกันดีว่าทุกวันนี้ยังคงมีการทะเลาะกันยังคงแตกแยกกันค่อนข้างมากนะคะก็เลยจัดแคมเปญนี้มาเพื่อรณรงค์และสนับสนุนให้คนไทยกลับมารักกันค่ะ
เป็นแคมเปญรณรงค์ว่าพวกเราอย่าแตกแยกอย่าแตกร้าวขอให้เรารักกันอะไรประมาณนี้ครับก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมกำลังจะบอกมันคือเส้นบางๆเลยจริงๆครับเส้นบางๆของการทำคอนเทนต์นะฮะที่เราอยากจะดังเราอยากจะให้ทุกคนเห็นนะฮะอันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกันถ้าเจตนารมณ์เจตนาอะไรบางอย่างที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ย มันคลาดเคลื่อนมันไม่หวังดี มันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่มีสติ ไม่มีการกลั่นกรอง ผมก็เชื่อว่าไอ้เส้นบางๆนั้นนะแทนที่มันจะดี มันก็อาจจะทำผลเสียก็ได้นะฮะ ก็เลยเอาประสบการณ์แล้วก็บทความที่มันกำลังร้อนแรงอยู่ณตอนนี้เนาะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังครับ
นั่นคุณทำอะไรของคุณครับผม
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับเนี่ย
หลักฐานคันพ่อขนาดนี้ครับ
เนี่ยเหรอ ผมเนี่ยสงสารเจ้าของบ้านเขาไม่รู้ว่าใครมาพ่นเนี่ย
เดี๋ยวผมช่วยครับผมมา
ภาพหาดูยากแบบนี้ย่อมเกิดขึ้นได้ เพราะทุกนักเรียนช่างต่างนับถือพระวิษณุกรรมเป็นพ่อ แม้จะหาดูยากแต่เราอยากให้มี ปูนลูกดิ่งไม่แตกแยกไม่แตกร้าว
ก็คราวหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบทความดีๆอะไรแบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ